สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแอนฟิชชิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาประกอบ ชิงหลิว ประกอบทุ่นชิงหลิวนะครับ ไม้ตายตะกั่วไหลนะครับสามหกนะครับ อย่างแรกนะครับ เราควรจะเอาคันสามหกมานะครับ นี่หยิบอะเปิดจุก แล้วก็ดึง นี่ครับ ปลายคันออกมา แค่ท่อนเดียวนะครับ ดึงออกมาแค่ท่อนเดียว แล้วก็เอาพิงไว้ก่อนนะครับ เอาพิงไว้ก่อน จากนั้นแล้วก็ควรจะเอา นี่สายเอ็น สิบสองปอนด์ นี่สายเมนหลักนะครับสองปอนด์ ผูกเหมือนเดิมครับ ผูกแบบที่ผมเคยผูก ที่ผมเคยสอนผูกหนึ่งแปดนะครับผูกเหมือนเดิม นี่นะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับผูกสองอันเหมือนเดิมนะครับ ดึงเข้าไปแน่นๆ แล้วก็ตัดส่วนเกินออกนะครับ นี่จะสวยงาม เป็นแบบนี้เห็นไหม นี่ครับ เห็นไหมครับ จากนั้นก็เอาใส่เอาไดเปอร์มา ล็อกทุ่น เฮ้ยล็อก ล็อกอันนี้ไว้นะครับ ล็อกที่ผูกปิด ไว้ ล็อกเป็นล็อกแบบนี้นะครับ นี่ ล็อกไม่ได้วะ นี่เข้าเสร็จปุ๊บแล้วก็ดึง ดึงนี่ได้แบบนี้ แล้วก็เอาปลายคันชิงหลิวมา เอาปลายคันชิงหลิวมา แล้วก็ใส่ฟ้า แล้วก็ดึง ปุ๊บ ดึงเล่นๆนะครับ แล้วก็ดึงลูดลูดไป รูดไป รูดไปเรื่อยๆนะครับรูดไป อันนี้ประกอบไม้ตายตะกั่วไหลนะครับ รูดไปรูดไป ยาวมาก นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ นี่ อันนี้นะครับ ก็ นี่ความยาวประมาณนี้นะครับ นี่ให้มันเกินออกมาอีกนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ นี่กรรไกรตัด นี่ ได้แล้วครับ นี่ จากนั้นแล้วก็ควรจะ เอาลายสต็อปเปอร์ โอ้โห นี่เปิด เอา หมดเลย ไปเลย นี่ เอาใส่ลายสต็อปเปอร์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ผมเคยสอน เคยสอนผูก หนึ่งแปดนะครับ ใส่เหมือนเดิม แล้วใช้ที่ล็อกทุ่นเหมือนเดิม โอ้ มีหนึ่งตัวพอดีเลย นี่ครับที่ล็อกทุ่น ใส่ปั๊บ แล้วก็ที่ล็อกทุ่นด้านล่าง ตัว หมดแล้ว แล้วก็ทิ้งไป นี่นะครับ แล้วก็ อันนี้จะไม่ใช้ จะไม่ใช้ไอ้ที่ใส่ตะกั่วนะครับ ที่พันตะกั่ว เป็น ไม้ตายตะกั่วไหลก็จะใช้นี่ เป็นคัตเตอร์บัตแล้วก็ตัด หัว ท้าย ประมาณนี้ นี่ครับ สั้นๆหน่อยนะครับ จากนั้นก็ลนไฟนะครับ ลนไฟให้มันแบบเบนๆ โอ้ยร้อน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ลนสองด้านนะครับ นี่ได้ละสองด้าน แล้วก็เข้ารูนะครับนี่สอดเข้ารู จากนั้นก็ใช้เป็น ลูกหมุนนะครับ เราจะไม่ใช้เป็น เราจะไม่ใช้ที่ล็อกที่พันตะกั่วเราจะใช้เป็นลูกหมุนแทน มัดแบบเดิมนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยนี่ก็จะได้เป็นแบบนี้เห็นไหมตะกั่วไหลนะครับนี่ นี่เห็นไหม นี่ครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต้องผมต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ สวัสดีครับ